สวัสดีครับทุกคน กับผมอู่ฉาง วันนี้ไม่ได้มารับทวงหนี้ แต่มารับสองของพวกคุณหมอเอมิลี่ครับ <laughs> คุณหมอเอมิลี่ท่านสี่ขอให้ให้ผมช่วยมาสอนของวิธีบล็อกครับ <laughs> วิธีทุกหนีทางวิธีบล็อกเพื่อนครับ <laughs> เลยบอกให้ผมมาไล่ล่าเนี่ยครับ <laughs> นางก็ไม่ฟังครับบอกว่า เกิดเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวมามอบเองครับ โอเคครับ เริ่มได้ของ เอาละครับคุณหมอ คุณหมอครับเตรียมตัวเลยครับ ปึ๊บ โอ้ลงแล้วครับคนแรกลงแล้วครับ เอาคุณหมอครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับก่อนหน้าเนี่ยครับ อย่างน้อยก็กระกิงก่อนครับ แล้วก็ ควบเอามือออกให้ทันด้วยครับ ไม่งั้นเกิดเฉลอแบบนี้ครับ เอาละครับ คุณหมออีกคนครับ เอาไงครับ เข้าใจนะครับ เอา เขากันอยู่ที่ทาง เอาละครับ เอาละครับ เอาลุก หนึ่งแล้วครับหนึ่งฟึบฟึบ เมื่อกี้กินพับไม้ให้เพื่อนดูได้นะครับ ถึงอาจจะไม่ลงก็เถอะ อาจเสียไม้ฟรีเพราะงั้นถ้าไม่อยากขึ้นเสียง ไม่ต้องพับก็ได้ครับ เอาละครับปึ้ม หลบสกิลเก็บได้สวยครับ โอ้กิน โอ้โหหลบได้สวยงามครับ เอาละครับคราวนี้ดูการบล็อกเพื่อนครับ นี่ครับ คุณหมอคนนั้นนะครับบล็อกได้ดีมากครับ ปึ๊บ ปมเปียงดีกันเลยเนาะ ปิ้งปองปิ้งปอง เมื่อกี้เนี่ยคืออันตรายนะครับถ้าเกิดฮังมีปิง แต่ก็เข้าใจว่าเป็นปีเปอร์นี่มุกนี้ก็ได้ครับ อ้าวอยู่ ข้อควรระวังทั้งกับผู้ฉางเล่นเก่งๆอาจจะโดนหลุมวิญญาณได้ ก็คืองาระวังให้ดี แกกับผมไม่เก่งครับเพราะงั้น อันนี้เล่นกับผมได้ครับ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยง้างกินตั้งแต่อย่างเดียวแล้วครับ แกค่อยไม่เก่ง โอเคครับต่อไปนะครับต่อไป กึ๊บอีกแผลครับอีกแผล บล็อกขอเพื่อนไว้ครับอีกสามคนอ่ะ ปึ๊บ ปิ้งปองกังปอง ปัง ลงอีกทีแล้วครับ เอาละครับ โอเคครับตรงนี้ชักมือทัน เดี๋ยวต่อไป ตรงนี้ชักมือไม่ทันครับไปเยี่ยมมาใหม่นะครับ ปึ้มกดอันนี้เออน่าจะผิดพลาดครับแค่นี้ ปึ๊บ ตรงนี้กบสวยครับกบสวยมาก โอเคครับ คุณหมอครับ ตรงนี้เป็นงานเก้าอี้นะครับเป็นการเขาถือว่าเป็นการเออเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาลองแบบกระเหมือนจริงก็บ้างครับ ต่อไปครับต่อไป พังไม้ก่อนงานครับ วางพี่เปิดวางพี่เปิดพังไม้แป๊บ เอาละครับคุณหมอคนนี้ ปิ้งปองไหมเห็นแบบนี้โดนง่ายนะครับ อ้าวกีครับกีอ้าวปุ๊บ ยกอีกหนึ่งครับ แยะหิวกล่องหน้าเลยครับ รับหลังมั่งก็ได้ครับ โอเคครับไปต่อครับไปต่อ ฟืบ คุณหมอคนนี้ ตรงนี้แยกได้ยาวๆครับ แยกได้ยาวๆจริงๆถึงกับทางที่ไม่มีฮีบิงเนี่ยครับ เดี๋ยวยิ่งเป็นตัวพังไม้ช้านี่บังเทิงเลย ยิ่งคุณหมอฮิวได้แต่ เอิม <laughs> งานฮิวเก็บไปแล้วหนึ่งข้าง เดี๋ยวนะปิง <laughs> กับภาพนี้คือปิงขึ้นแน่นอน <laughs> โอเคครับต่อไปคุณหมอหาย <laughs> คุณหมอหายครับ ออกดู ชึบ เงินแท้ไหมไม่โดนวิ่งมารับแทงสวยเลย <laughs> เอาละครับต่อไปคือสุกวงกันกับที่ดีกันกับ ทางที่ไม่มี มีมีบิงนะครับ เอามาเร่งความเร็วกันครับ เร่งความเร็วแบบคูณสองเนี่ยครับ ก็คือฮังที่แบบเดือๆแบบค่อย มุมนี้เร่งได้ยาวๆเลยครับนี่เจอหมอบล็อกเก่งๆเนี่ยครับ รับรองยาวครับ ยาวมากมายด้วย ดูดู นี่คือเร่งความเร็วนะครับ เร่งวบมุมพวกนี้ได้เลยครับ ถ้าเจอหมอที่บล็อกเก่งๆแล้วเจอฮังแบบค่อยเนี่ย แล้วก็เนี่ยครับ บังเทิงบังดายแห้งแล้วครับ อ้าว เดี๋ยวครับดู <laughs> ขนาดไปทางนู้นแล้วค่อยก็ไม่รู้ตัว จะกลับไปวงที่เดิมครับ ไปวงที่เดิมที่ยาวๆเลย เนี่ยครับโดนบล็อกคางด้วย ก็ที่กำลังบล็อกให้เพื่อน การกระทำแค่นี้ช่วยคุณได้และส่วนหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับขนาดเร่งความเร็วก็แค่นี้คิดดูว่าจริงๆมันก็ยาวขนาดไหน <laughs> เอาครับเนี่ยครับ <laughs> ขนาดชามผอมๆนะเนี่ยค่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเมื่อกี้บล็อกสวยมากเอาตามจริง เกือบลงคงเครื่องน้ำตาลเนาะ ปึ๊บ <laughs> เอองานบล็อกกันแบบ <laughs> ดีมากเลยอะเป็นการฝึกชั้นดี <laughs> อ่ะคุณหมอครับ อ้าวคุณหมอเครื่องน้ำตาลเดี๋ยวปึ๊บ คิดดูครับ <laughs> มันเกิดยาวนานเท่าไหร่อะก็ก็บอกว่าปั่นกันปกติด้วยอะ มีคนปั่นก็คนนึงเนี่ยใกล้ไปเครื่องของเครื่องแล้วครับเนี่ยเอาความจริง <laughs> เอาครับ เนี่ยครับ เอาจะถึงไคลแม็กซ์แล้วครับถึงกับกรณี ที่ กบกับคิวจิกอันนี้จิกรองแล้วก็เปลี่ยนร่างขาว ปึ๊บอันนี้ต้องควรระวังนะครับเพราะห่างกับเพราะเซอร์กับเดินช้ามากถ้าจิกสองข้างแบบนี้ ปึ้ม กีครับกี คุณหมอครับปล่อยมือเดี๋ยวนี้ ปล่อยมือสิครับ ปึ๊บก็ปูช้างยาวมากครับครับพลิกข้างหักหมุนข้างเนี่ยคือไงก็โดนครับ คอยโอกาสตีไม่โดน เอาโดนเหรอ ปึ๊บของนี้กับบิงเป็นของแรกครับ กรณีอุ้มกีก็ควรระวัง ควรฉีกไปให้ไกลถ้าแถวนั้นไม่มีไม้ นี่คือคำเตือนปี๊บ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ อ้าวต่อไปครับของต่อไปที่จะโดนคือคุณหมอคนนี้ครับ เป็นการ การฝึกจุกข้างกันนึงครับ ฝึกจุกจุบบล็อกนี่จึงดีมากเลยครับตรงเนี้ย บังเกิงเกินเครื่องเดิมมีกี่บังเกิงกันงานกันผิดเพลง บอกไม่ใช่อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ทางที่ดีก็ไม่กลัวไม้ แกถ้ากับอุ้มเซอร์ไงก็กับว่าไม้ด้วยก็ดี เอาละครับตอนนี้คือวิ่งไกลครับวิ่งไกล นางเก็บไม้ไว้เตรียม เตรียมล้มให้เพื่อน <laughs> สวัสดีครับคุณหมอ ไม่มีใครนะไม่มีใครนะอ้าวลงกล่องจะเก็บ เอาละครับคงกลับมาไม่ทันพองั้นงั่งเลย งั่งเลยค่ะคงดีมีพี่แฟนคุณหมอครับ คุณหมอครับ ปึ้ม เกือบ เอาละ <laughs> ปึ้งโดนไปหนึ่ง อี เอ ครับ คุณหมอคุกกำบล็อกไม่ทันครับ ของของเกลือขาวน่าจะจิกครับ <laughs> เคยจิกเหมือนกัน ต่อไปคงเกลือดำครับคงเกลือดำ คุณหมอเอมิลี่เสื้อดำครับ กะเอาไงต่อครับกะเอาไงต่อ ปึ๊บ กระไม้ไม่ทันครับกระไม้ผิดด้านครับ ไม่ได้ไงครับ เพราะผมก็เป็นบ่อย <laughs> บ่อยเหมือนกันครับ กระผิดด้านเนี่ย เอ้าคนแรกงั้นแล้วครับ ก็ไปใครวะเอาคนนี้แล้วกันเนาะ หยิบโกงขู่คงเลย คุณหมอคนนั้นลุกยังจำไม่ได้ ยังไม่ได้ลุกเอง และคุณหมอ หมอคมไหนไม่รู้ลืมละไปช่วย พื่อนอีกคนแล้วครับ แล้วคนนี้ ใครเอ่ยป้าแงงป้าแงง ปองแงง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  ปองแงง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 เอาวืบตกกี้ครับ ปึ้ง กิกดองนะครับผม คุณหมอเอลี่ครับ ยัง จุกมันกันไหมครับ มาฝึกกือตรงนี้จุกมันไหมครับ โอ้ ชุกดำ มาจากไหนไม่รู้เมื่อกี้ โอ้โห แกเมื่อกี้ก็คือบังบังเอิญโดนเฉพาะคนเดียวไว้นั่นอะ ความจริงเมื่อกี้ก็ลง ที่จริงเมื่อกี้ที่ก็ลง ผมน่าจะโดนอีกคนมากกว่า แล้วว่าไปโดนอีกคนนั้นให้ไงวะ เออเอาเถอะ เอา ฮิวเสร็จกันพร้อมเพรียงมากจ้า ปึ๊บ กิ้งกองยกไอติมมาแล้วครับยกไอติม ตาอูช้างโอ้ <laughs> ยกมาเหี่ยวครับผม เอาละครับครูฝึกของของในการบล็อกในการลุกวันนี้ นักเรียน ยังคงได้ ได้ประสบการณ์ดีนะครับ เพราะกองนี้มันมากครับ ดูครับ จริงๆตั้งใจมาป่วนแขกอะ โอเคครับกลับนั่งกลับนั่ง เอาละครับ ของที่จะสอบ สอบได้ที่สามในวันนี้คือ ใครไม่รู้ <laughs> ไม่เกี่ยวอ้าวจอยอันนี้ จริงๆจริงๆเมื่อกี้คือทางอาจจะไป ไปกักกีก่อนได้นะครับความจริงอะ แต่นี่คือ ให้ดูวิธีการต่างๆตรงนี้วิธีที่เพิ่งเกาหลี บางทีก็สงสัยมากเลย ว่าทำไมคอยกีไม่เคยโดน คือ เกิน เอาละครับคุณหมอเอมิลี่ จะฟาวไหมครับยังไม่ฟาวไม่ยังไม่ออกจากสนามครับผม เพราะไปโดนคุณหมอเอมิลี่อีกคนครับ ปึ๊บ คุณหมอเอมิลี่ บอกกับคุณจังกีของอุปขาวนี่มันกะยากพอดู ปิ้งจิ้งกองตังกอง ควรมองหลังให้ดีขอให้กำลังฮิวอยู่นะครับ ขอให้กำลังฮิวอยู่ก็ควรมองให้ดีครับ เอาละครับ ไปครับ แล้วฟันลง โดนทุกดอก มีไม้กี่แผ่นกี่แผ่นในแม็กโดนเกือบทุกดอกเลยครับ <laughs> อ้าวก็ไปก็ไป อ้าวคุณหมอเสื้อแดงวิ่งมาหาตรงนี้คือ อย่าเป็นคนก็กลับคิ้วเก่าใช่ไหมครับ เอาละครับยัง เอาการจริงคือทางที่ดีไม่ควรมาตีแล้วก็อยู่หน้ารถไฟตรงนี้ครับ โดนคงกระสังมังนี่ทางเลยครับ ทางที่ดีผู้เล่นควรมองซ้ายมองขวา ดูก่อนว่ามีรถหรือเปล่า ถ้าไม่มีค่อยข้าม เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไม่ใช่หรอกผิดมุกผิดมุก เอาละครับทางเก่าครับทางเก่า โอเคครับคราวนี้คนที่เป็นเป้าหมายคือคุณหมออิมิลี่เสื้อดำครับ เนี่ยเสื้อแดงก็มาบัง นี่บล็อกเกือบดีครับเกือบดี ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ๆอย่างอย่างอุ้ยอ้ายหรือแขนกวีเงี้ย ก็คงเดียวกันนี่หว่า เนี่ยบังเคิงครับเอาละครับเอาละครับไม้แห่งนี้สำหรับตัวกีช้าเนี่ยเจ๊ยาวๆครับ ทางที่กีช้าๆเนี่ยครับเจ๊ยาวๆเลยครับ แกะ <laughs> เอากลางจริงอะ แกะเกิดปลาล้มข้ามนะ แกะมันไม่ข้าม เอาละครับ อ้าวก็ไปครับก็ไปปิ้งปองตั้งปอง โดนเสื้อดำครับ อันนี้บังเอิญแค่กิก กิกดอกครับแล้วก็หมอเกลือแดงไง <laughs> ของเกลือแดงนี่คือบล็อกดีมากเลย แกะก็โดนไปครับ เอาละครับ ตรงนี้บิงยังครับจำไม่ได้ น่าจะบิงแล้ว คุณหมอครับ ยุเก่งนะครับเนี่ย เอาละครับ ความฝึกของคุณวันนี้หมดแล้วครับคุณไปได้แล้วครับแล้วพวกคุณจะเอาไงต่อครับ เออตอนนี้พอแค่นี้ค่ะเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยแล้ว เออครับ <laughs> ผมก็เหนื่อยครับ งั้นก็ บายครับ การสอนครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ